สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องป้าออนำโชค มื้อนี้ป้าออสิพาไปเบิงไม้แหย่แย่ไม้มงคล ไม้แย่แย่เนาะค่ะ ไม้มงคลค่ะ สิพาไปจุดธูปไม้มงคลขอเลขเนาะค่ะ เพราะว่าอยู่ไม้ใบไม้มันก็มีเลขคือเก่าเนาะค่ะ อยู่ใบไม้ก็เคยถืกมาอยู่ค่ะ งวดที่แล้วบ่ได้เอาลง YouTube เนาะค่ะเนาะ บ่ได้ถ่ายลง YouTube ให้ FC แฟนช่องเบิง แต่ว่าดีเอ็นเอเก่าป้าออก็สิพามาเบิงเนาะค่ะ พามาเบิงแล้วก็สิลุ้นจุดธูปของพญาไม้แหย่แย่ เป็นไม้มงคลเนาะค่ะ เขาเอิ้นว่าพญาไม้แย่แย่ ไม้มงคลค่ะ ไม้แย่แย่ค่ะ นี่ค่ะ จุดธูปขอหวยเนาะค่ะ ขอหวยจากพญาไม้แย่แย่ เป็นไม้มงคลค่ะ แต่งวดที่แล้วก็เห็นอยู่เนาะค่ะ เห็นเป็นตัวเลขอยู่ใบไม้ เดี๋ยวแอดสิซูมให้เบิ่งเนาะค่ะ เห็นเป็นเลข 8 สองตัวค่ะ 8 สองตัวนี่ค่ะ 8 สองตัว ก็คือมันเป็น 88 คันคนสับเอาก็สิว่า 82 นั่นแหละค่ะ นี่ ชื่อว่าพญาไม้แย่แย่เนาะค่ะ นี่ แอดเห็น 8 8 สองตัว นี่ก็ 8 นี่ก็ 8 อยู่ใบพญาไม้แย่แย่เนาะค่ะ ไม้มงคล เดี๋ยวแอดสิมาของวดวันที่ 1 กันยา 2566 เนาะค่ะ สิจุดธูปลองเบิ่งว่ามันสิเป็นตัวใด ว่าเพิ่นสิให้บ่ค่ะ จุดธูปเบิ่งก่อนค่ะ จุดธูปขอจากพญาไม้แย่แย่ เพราะว่าก็เคยได้อยู่ค่ะ ไม้ที่เป็นมงคลนี่เคยมีคนถูกอยู่ค่ะ แต่บ่เคยจุดธูป มีตั้งแต่เบิ่งอยู่ในใบมันเนาะค่ะ เคยให้เลขอยู่ เป็นไม้มงคล วันศีลวันพระเฮาก็จุดธูปขันห้า เอามาบูชามาขอเนาะค่ะ ขอตัวดี ขอให้ได้โชคได้ลาภเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดสิจุดลองเบิ่งว่ามันสิเป็นตัวใด จุดลองเบิ่งก่อนเด้อค่ะ จากพญาไม้แง่แง่ ไม้มงคลเนาะค่ะ จุดขอโชคขอลาภจากเจ้าที่เจ้าทางจากพญาไม้แง่แง่ ขอเลข3ตัวเด้อ วันที่1 กันยา 2566 ขอให้เขาเต็มๆเลขท้ายรางวัลที่1เลขท้าย3ตัวเนาะค่ะ ของรางวัลที่1วันที่1 กันยา 2566เนาะค่ะ เตรียมขันหาแล้วก็จุดธูป9ดอกแล้วก็มาขอเนาะค่ะ ขอจากพญาไม้แง่แง่กำลังเห็นเนาะค่ะเนาะกำลังออกมาสิเป็นตัวใดรุ่นเบิ่งเนาะค่ะ จะเป็นตัวไหนเป็น8หรือเป็น9เห็นหัวโผล่ออกมาแล้วเนาะค่ะ เป็น8หรือเป็น9ยังบ่ชัดเนาะค่ะ8หรือ9รุ่นเบิงว่ามันสิได้ตัวใดเนาะค่ะกำลังเห็นเป็นตัว เห็นเป็นตัว9 9 6 8 9 9 9เนาะค่ะ เป็นตัวเลข9 เห็นเป็นตัวเลข9โผล่ขึ้นมาแล้วเห็นหนึ่งตัวแล้วเป็นเลข9ค่ะ ตัวที่สองทะลุนเบิ่งอีกว่าสิเป็นเลขหยังเนาะค่ะเนาะ จะเป็นเลขอะไร กำลังโผล่ออกมา ตัวที่สองกำลังโผล่ออกมา ตัวที่สองกำลังโผล่ออกมาเนาะค่ะ กำลังโผล่ออกมา จะเป็นตัวไหนคอยลุ้น จะเป็นตัวใดคอยลุ้นเนาะค่ะ FC ทุกท่านที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ เห็นหัวแล้วค่ะ เป็นน้ำแหลมจากหัวยัง เลขจังใดคือห่างกันจ้ะเนาะบาดนี้ จะเป็นตัวไหนคอยรุ้น ตัวที่สอง กำลังโผล่ออกมาเนาะค่ะ เป็นน้ำแหลมสิเป็นเลข4หรือเลขหยังเนาะบาดนี้ จะเป็นเลข4หรือเลขอีหยังเนาะรอลุ้นเด้อค่ะ โผล่ออกมาแล้ว โผล่ออกมาแล้วเป็นเลขหยังเนาะบาดนี้ คือบ่ชัดเนาะ เป็นเลขอะไรโผล่มาแล้ว ไหม้ยังบ่ทันได้หมดเนาะค่ะ สิเป็นเลขหยัง ถ้าลุ้นเบิ่งเนาะค่ะ เป็นเลขอะไร ลุ้นดู สี่จังไหนคือสี่น้อยแท้เนาะบาดนี้ เลขสี่คือเลขหยังเนาะ เอฟซีเอ้ย บาดนี้ เบิ่งใกล้ๆ ดู ซูมเบิ่งใกล้ๆ ดู เป็นเลขอะไร เป็นเลขสี่ สี่ไหนคือสี่น้อยแท้ เป็นเลขสี่ เลขเก้าชัดมากเลย แต่เลขสี่มันน้อยเกินไป เลขสี่น้อยเกินไป 94 ค่อยลุ้นเบิ่งเด้อค่ะ FC แฟนช่อง ลุ้นดู ออกมาแล้วเนาะค่ะ ก็เป็น943เนาะค่ะ3ก็บ่ชัดปานใด943เนาะค่ะ เลขธูปขอจากพญาไม้แย่ๆโผล่ออกมาแล้วก็คือเป็น943เนาะค่ะ นี่ค่ะ943เลขธูป943ชัดบ่คะ943แอดเห็นเป็น943ค่ะ943ก็คือเลขธูปเนาะค่ะได้943 3กับล่างๆเลข4ก็ชัดอยู่ค่ะแต่มันตัวน้อย แต่งวดที่แล้วแอดเห็นอยู่ในใบพญาไม้แย่ๆก็คือเห็นเป็นเลข8เนาะค่ะ เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งอีก นี่ค่ะ8 2ตัวเนาะค่ะนี่ก็8นี่8นี่ก็8 8 2ตัวค่ะ ชัดบ่ค่ะ8 8แต่มันออกมาก็เป็น82เนาะค่ะเขาเอื้อนว่าพญาไม้แย่ๆเป็นไม้มงคลเนาะค่ะ ผู้ใดเอาไปปลูกแล้วก็จุดธูปทุกวันพระก็สิมีได้เสี่ยงโชคเสี่ยงหยังเนาะค่ะ ขอเอาเพิ่นว่าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าขอเอาคันอยากได้ขอเอาเนาะค่ะ อันนี้ก็คือกันนี่ ไม้มงคล ใบใหญ่ที่สุด ใบใหญ่ที่สุดเนาะค่ะห่อคนก็ได้ค่ะ ห่อเงินห่อทอง แล้วก็มีแต่ไม้มงคล มีทั้งว่านนางคุ้ม แล้วก็เสน่ห์จันทร์ขาว เสน่ห์จันทร์ขาว มีทุกอย่างค่ะ มีแต่ไม้มงคล นี่ค่ะ ห่อเงินห่อทอง ค่ะ ฝากเอฟซีแฟนช่องแหน่เด้อ ช่องป้าออนำโชค ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่ เดี๋ยวป้าออสิมีแนวทางมาฝากเอฟซี คลิปนี้ก็ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ก็แค่นี้เนาะค่ะ เพราะว่ามันโดนแล้ว คลิปนี้ก็แค่นี้ ขอให้เอฟซีแฟนช่องมีแต่ความสุขความเจริญ ให้รวยๆ ปังๆ ทุกคนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ